สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ คลิปนี้ดวงประจำวันพุธที่ 22 ตุลาคม 2568 นะคะ การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขหน้าไพ่โชคดีมีสุขค่ะ ให้คุณนำไปปรับใช้กัน แล้วก็ยังมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วยนะคะ แต่ก็ยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่เนาะไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ สีมงคลวันพุธนี้นะคะ ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักใช้สีเหลือง ยกเว้นคนเกิดวันอังคาร เสริมดวงเรื่องของการงานใช้สีส้มค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันพุธ การเงินโชคลาภนะคะ ใช้ดำใช้เทา ยกเว้นคนเกิดวันศุกร์วันพุธพยายามหลีกเลี่ยงสีชมพูนะคะ มาดูคนเกิดวันอาทิตย์ เลข 5 นะคะ 52 38 16 เลข 7 นะคะ 15 การงานคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องเหนื่อยมากขึ้นนะคะ เสียสละเพื่อส่วนรวม ช่วยงานส่วนรวมนะ หรือว่างานจิตอาสาอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่ามันก็จะส่งผลในเรื่องของการเสริมดวงในเรื่องของการงานความสำเร็จของเราด้วยนะคะ แต่ใดๆก็ตามแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการรักษาผลประโยชน์ของตัวเองด้วยนะคะ ไม่ต้องเสียเปรียบใคร หรือว่าบางที เราทำอะไรลงไปบางทีมันสิ่งที่ได้รับตอบกลับมา มันก็ควรจะสมเหตุสมผลนะคะ ดังนั้นก็เน้นในเรื่องของการได้รับผลประโยชน์ที่มันพอใจแล้วก็ได้รับความยุติธรรม <coughs> ก็ดูแลผลประโยชน์ตัวเองด้วยในเรื่องของการงานนะคะนะส่วนเรื่องการเงินให้เน้นในเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์การตลาดออนไลน์อะไรประมาณนี้นะคะ จะได้เงินได้ทองมากกว่าที่จะเป็นแบบออฟไลน์นะคะนะดวงคุณยังคงเป็นดวงที่เขาเรียกว่าถ้าเป็นงานออนไลน์เนี่ยจะได้เงินมากนะในขณะเดียวกันก็บริวารนะคะหุ้นส่วนอะไรพวกนี้ก็คอย support คอยสนับสนุนคอยช่วยเราแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะใดๆก็ตามแต่เน้นออนไลน์ไว้ก่อนนะหรือแม้กระทั่งข้อมูลเกี่ยวเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆนะคะก็เน้นออนไลน์เนาะ ความรักค่ะความรักเป็นมิตรภาพนะคะวันนี้สำหรับคนโสดวันอาทิตย์มีโอกาสเจอมิตรภาพดีๆนะคะจากกลุ่มเพื่อนสายเพื่อนเพื่อนเก่าแฟนเก่านะหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เคยมีความสัมพันธ์ในอดีตต่อกันประมาณนี้วันนี้อาจจะได้มาพบมาเจอมาพูดมาคุยมารู้สึกดีอีกครั้งหนึ่งนะคะโอกาสในการพัฒนาต่อก็ยังมีอยู่นะคะ เอาเป็นว่าดวงคนเก่าเข้ามาในชีวิตก็แล้วกันนะส่วนคนที่มีแฟนมีคู่นะคะก็เน้นในเรื่องของมิตรภาพเช่นเดียวกันนะคะความรู้สึก การดูแลเอาใจใส่กันนะคะการคอยอยู่ข้างๆการคอย support กันนะความรู้สึกในทั้งเป็นเขาเรียกว่าทั้ง feel เพื่อน feel แฟนพวกเนี้ยต้องมีครบนะคะ สุขภาพนะคะแข็งแรงค่ะนะระวังอุบัติเหตุจากการทำงานอย่างเดียวเลยนะคะให้ความสำคัญหน่อยเนาะไม่ประมาทนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่วันนี้คุณต้องการความกล้าหาญนะคะกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะคะกล้าที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะขอแค่คุณมีความกล้านะคะกล้าหาญอดทนขยันนะไม่กลัวความยากลำบากคือทุกอย่างมันยากหมดอะทุกอย่างมันยากมันลำบากหมดนะคะแต่ว่าขอแค่เรามีความกล้าหาญนะคุณมีโอกาสที่เอาชนะได้แล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำด้วยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ 23 22 72 57 13 43การงานคนเกิดวันจันทร์นะคะวันนี้ก็ ถ้าด้วยเนื้องานเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะคะยังสามารถที่จะประคับประคองให้ผ่านไปได้มันอาจจะไม่ได้โดดเด่นมีเรื่องที่ไม่ได้ดั่งหวังไม่ได้ดั่งใจนะความผิดหวังความเสียใจความเศร้าความที่ทำงานอย่างไม่ค่อยมีความสุขนะคะประเด็นก็คือเรา มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังรวมถึงบางทีเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนคนรอบข้างนะคะไม่ได้ดั่งใจเราค่ะบางทีเขาอาจจะไม่ชอบเราหรือบางทีเขาไม่เห็นด้วยกับเรานะไม่ยอมรับความสามารถของเราอะไรประมาณนี้ล้วนแล้วแต่ส่งอิทธิพลกับความรู้สึกของคุณทำให้เราทำงานไม่มีความสุขมั่นใจในตัวเองนะคะอะไรที่เราทำได้เราก็ทำไปนะคะไม่ต้องไปคาดหวังว่าคนอื่นจะมองเราอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องไปสนใจนะแค่ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดพอแล้วนะคะนะเรื่องของการเงินก็ถือว่ามีใช้จ่ายตามสมควรตามฐานะนะคะนะมีให้ใช้ตามความจำเป็นคุณเองคุณอาจจะต้องมี <coughs> ขอไปค่ะมีการวางแผนที่ชัดเจนในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นรายรับรายจ่ายอะไรพวกนี้รวมถึงพยายามที่จะเขาเรียกว่าพัฒนาตัวเองเก่งขึ้นมีความรู้ที่หลากหลายมากขึ้นรอบด้านมากขึ้นนะคะไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อให้รายได้ของเรามากขึ้นในอนาคตมันจะได้แบบว่าได้มาเต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยนะคะ ความรักไม่เด่นค่ะคนโสดนะคะภาระยังเยอะนะคะยังไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ใดๆได้ในวันนี้นะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ต้องใช้ความอดทนสูงเลยนะคะนะอาจจะมีสถานการณ์ที่ไม่ได้ดั่งใจนะบางท่านก็งานเยอะงานยุ่งนะคะ มากคนมากความสถานการณ์วุ่นวายทำให้เวลาอยากที่จะใช้ร่วมกันนะคะหรือจะคอย support กันก็น้อยมันบางทีเราต้องคอย support คนอื่นนะแทนที่จะคอย support แฟนประมาณนี้หรือบางทีแฟนเราก็ไปวุ่นภาระกับคนอื่นโดยที่ไม่ได้สนใจเรามันก็จะเป็นอารมณ์แบบประมาณนี้น้อยเนื้อต่ำใจไม่มีความสุขต้องอดทนนะคะต้องอดทน สุขภาพแข็งแรงค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้อาจจะต้องพยายามกระตุ้นตัวเองหน่อยนะคะความทะเยอทะยานความอยากที่จะประสบความสำเร็จการตอบรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะเราต้องกล้าแล้วก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าคือบางทีเรารู้ว่ามันจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาแต่เราอาจจะรู้สึกขาดแรงจูงใจขาดแรงกระตุ้นนะคะในการที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ ลองหาอะไรใหม่ๆนะคะในชีวิตเรามันจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะโตกว่านี้ก้าวหน้ามากกว่านี้มีความสุขมากกว่านี้นะคะ มันเป็นไปได้นะ คนเกิดวันอังคาร10 56 86 41 78 เลข 5 ค่ะ การงานนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะวันนี้ก็ต้องตั้งสติให้ดีนะคะอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำต้องมีการประเมินแล้วก็ต้องมีการวางแผนที่รอบคอบนะคะอะไรที่ทำแล้วมันจะไม่ดีคือคุณรู้อยู่แก่ใจนะคะคือเรียกว่าเราต้องรู้ผิดชอบชั่วดีแล้วก็มีสตินะบางทีมันอาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้เราเรียกว่าเบลอๆขาดสติหรือว่า ตัดสินใจอย่างไม่แน่นอนไม่ชัดเจนพวกนี้นะคะอันนี้ก็คือต้องตั้งสติไว้ตลอดนะคะ ในเรื่องของการงานเนาะ ส่วนการเงินภาระบางทีวันนี้มันมีรายจ่ายฉุกเฉินเข้ามาต้องมีแผนสำรองนะคะถึงแม้ว่าด้วยสถานการณ์เนี่ยคุณสามารถควบคุมได้อะไรที่ต้องใช้ก็มีใช้นะคะที่ต้องจ่ายก็มีจ่ายแต่บางทีมันจะมีอะไรที่บางเช่นนะคะข้าวของในบ้านแตกหักเสียหายนะอะไรก็ตามแต่มันอยู่ดีๆไม่คิดว่าจะต้องจ่ายมันก็ต้องจ่ายอะค่ะนะแต่ใดๆก็ยังสามารถควบคุมได้อยู่เพียงแต่ว่าต้องมีแผนสำรองไว้หน่อยนะคะยังเชื่อมั่นว่าคุณจัดการได้นะส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดนะคะต้องอาศัยพ่อสื่อแม่สื่อโดยเฉพาะยิ่งคนในครอบครัวนะคะมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่านะช่วยคุณคัดกรองคนที่ดีคนที่ใช่นะคะ มาเป็นแฟนมาสร้างครอบครัวร่วมกันเนาะถ้ามีพ่อสื่อแม่สื่อโดยเฉพาะยิ่งเป็นคนในครอบครัวมีโอกาสสมหวังนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ดีเช่นเดียวกันนะคะนะเรียกว่าความรักดีความรักอบอุ่นต้องพยายามใช้เวลาร่วมกันให้เยอะๆนะคะปัญหาอะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องที่ส่งผลกับความสัมพันธ์เนี่ยต้องมีคนกลางคอยช่วยไกล่เกลี่ยนะคะจะดีที่สุดนะ สุขภาพนะคะอาจจะมีพักผ่อนน้อยนะคะจากการที่บางทีเวลาที่คุณคลั่งเรื่องอะไรคุณคลั่งคุณบ้าคลั่งคุณก็จะเรียกว่าไม่กินไม่นอนนะเรียกว่าทุ่มเทกับเรื่องนั้นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานนะคะงานความบันเทิงความสนุกสนานความชอบส่วนตัวพวกนี้คุณล้วนแต่ทุ่มเทแล้วไม่ดูแลตัวเองนะคะก็ต้องระวังเจ็บป่วยเนาะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้พยายามหาความสุขใส่ตัวมีความสุขนะ แล้วก็พอใจกับชีวิตของเรานะ มันอาจจะมีปัญหาที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเหงา มันว้าเหวมันขาดกำลังใจ แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำไมคนอื่นเขามีความสุขทำไมคนนั้นมีแบบนั้นทำไมเราไม่มีนะทำไมเขามีความสุขทำไมเรามีแต่ความทุกข์ประมาณนี้อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ พยายามเขาเรียกว่าให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็มอง คิดว่าปัญหาในวันนี้มันเดี๋ยวมันก็หายไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะต้องให้กำลังใจตัวเองเนาะอย่าไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ คนเกิดวันพุธ47 76 45 44 เลข3ค่ะ55การงานคนเกิดวันพุธนะคะ วันนี้อาจจะเจอปัญหานะคะ ที่ทำให้หงุดหงิดรำคาญใจนะคะ ไม่ได้ดั่งใจแต่ว่าใดๆก็ตามมันเป็นสภาวะที่เราไปห้ามไม่ให้มันเกิดไม่ได้ มันเป็นปัจจัยในภาพรวม มันเป็นปัจจัยที่ไม่ใช่กระทบเราคนเดียวกระทบคนอื่นด้วย แต่ให้เชื่อมั่นว่าคุณดวงแข็งต่อให้ไม่ได้ดั่งใจ ต่อให้โกรธ ต่อให้หงุดหงิด ต่อให้ไม่พอใจ แต่รอดตัว รอดในทุกสถานการณ์ด้วย อาจจะมีเซเซบ้าง แต่ว่ารอดนะคะ ถือว่าดวงการงานแข็งนะ คนอื่น น่าจะได้รับผลกระทบเยอะ แต่คุณเองคุณน่าจะรอดตัวนะคะ ก็ลดความคาดหวังลงนะคะ ใจเย็นๆ แล้วเดี๋ยวผ่านไปได้เองนะคะเรื่องการเงินเนี่ยต้องบอกว่า2หัวดีกว่าหัวเดียวไพ่2สำรับมาในแนวทางเดียวกันนะคะ คุณต้องมีคนช่วย ต้องมีคนคอย support คอยหาข้อมูลไม่ว่าจะเรื่องของการลงทุนการหาเงินหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ รวมถึงถ้าสมมติว่าหมุนเงินไม่ทันโน่นนี่นั่นนะคะ คนที่อยู่ข้างคุณนั่นแหละในตอนนั้นนะคะ ช่วยคุณได้นะคะ เรียกว่ามีคู่ทุกข์คู่ยากมีคนคอย support เนาะ ความรักค่ะ ความรักไม่ได้เด่นมากนะคะ คนโสดวันพุธนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอนะคะ อยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัวนะคะ แค่นี้โอเคแล้วนะคะ บางทีคนที่ใช่ยังไม่ได้เข้ามาในวันนี้นะคะ มีคู่แต่ว่าดวงยังไม่เปิดเนาะนะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ระวังการกระทบกระทั่งกันนะคะนะคือบางทีเราเองเราก็อาจจะเขาเรียกว่า ก็รักกันก็เป็นคู่กันแหละ แต่บางทีมันอาจจะหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่ง การทำร้ายกัน การทำร้ายจิตใจกัน บางทีด้วยการแสดงออกด้วยคำพูดด้วยการปฏิบัติตัวหรืออะไรก็ตามแต่บางทีเราไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่ามันอาจจะกระทบกระทั่งกัน หรือว่าทำร้ายจิตใจกันโดยไม่ตั้งใจประมาณนี้นะคะ ใดๆให้อภัยก็ต้องให้อภัยกันหน่อยนะคะ แล้วพยายามหลีกเลี่ยงการกระทำหรือคำพูดที่มันจะทำร้ายจิตใจแฟนกันแฟนเราได้นะคะ สุขภาพนะคะไมเกรนนะคะปวดหัวจากความเครียดอะไรเหล่านี้นะคะดูแลตามอาการค่ะเล็กๆน้อยๆนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้นะคะต้องพยายามที่จะนะก้าวข้ามความผิดหวังความเจ็บปวดความเสียใจความผิดพลาดความล้มเหลวต่างๆนะคะคุณต้องวางมันไว้แล้วไปต่อนะคะชีวิตคุณยังมีอะไรดีๆรออยู่ข้างหน้านะคะอย่าไปจมอยู่กับความเศร้าผิดหวังเสียใจไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะต้องปล่อยนะคะ ต่อไปคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ77 34 84 51 71 90การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้ก็ถือว่าทำงานอย่างมีความสุขสบายใจนะคุณเองคุณค่อนข้างที่จะทุ่มเทนะคะเพราะเราต้องการผลลัพธ์ที่ 100% ทำงานหามรุ่งหามค่ำแต่มันไม่ใช่งานหนักมันเป็นงานใช้สมองนะคะอาจจะต้องมีเรื่องต้องเคลียร์โน่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าสิ่งที่ได้รับกลับมาอาจจะยังไม่ 100% เช่นบางทีงานยังไม่เสร็จเรียบร้อย 100% เราอาจจะเอาไว้แค่นั้นก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะทำได้แค่ 10% 20% แล้วเดี๋ยววันต่อๆไปทุกอย่างก็ค่อยว่ากันนะคะถามว่าเครียดไหมไม่เครียดหรอกเพียงแต่มันต้องทุ่มเทเยอะนะคะอาจจะมีเรื่องปวดหัวเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็น่าจะทำให้เราพอใจในระดับหนึ่งนะคะ เรื่องของการเงินนะคะการเงินวันนี้อาจจะเจอ ปัญหาเฉพาะหน้าบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มีใช้จ่ายตามสมควรนะคะแต่เพียงแต่ว่าบางทีในส่วนของรายรับเองอาจจะมีติดขัดบ้างมันมีปัญหาที่ช่วงวันเนี้ยนะคะของปีของเดือนของสัปดาห์พวกเนี้ยมักบางทีรายได้ไม่ตามเป้าโน่นนี่นั่นมันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะคนคอย support ก็มีหรือบางทีคนที่อยากให้เราช่วยก็เขาอาจจะช่วยเราไม่ได้แต่ว่าคนที่เราไม่คิดว่าเขาจะช่วยเขาอาจจะช่วยเราได้ก็ได้นะคะแต่ใดๆมีคนคอย support อยู่โดยที่บางทีเราอาจจะไม่ต้องร้องขอซะด้วยซ้ำนะคะ เรื่องของความรักค่ะคนโสดนะคะขาดแรงจูงใจนะคะวันนี้รู้สึกว่าเหนื่อยๆเหนื่อยๆแล้วก็ไม่ได้อยากจะมีใครนะคะคุณใช้ชีวิตโสดคุณอาจจะมีเหงาบ้างแต่ว่าก็ เหงาไปก่อนนะคะบางทีมันก็ยังไม่ได้เจอคนที่ใช่ยังไม่ได้อยากที่จะมีใครนะคนที่มีแฟนมีคู่ก็เหนื่อยๆเหนื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะไม่ได้มีแรงกระตือรือร้นที่อยากจะเจออยากจะไปกินข้าวด้วยกันอยากจะใช้เวลาร่วมกันบางทีเราอยากอยู่นิ่งๆเงียบๆมากกว่านะคะปัญหาบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะอาจจะต้องรอวันต่อๆไปค่อยเคลียร์นะคะวันนี้ยังไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่วันนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการสื่อสารไม่ว่าการสื่อสารตัวต่อตัวการพูดคุยกันการสื่อสารออนไลน์หรือการให้ความสำคัญกับข่าวสารต่างๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกออนไลน์หรืออะไรต่างๆพวกนี้นะคะต้องให้ความสำคัญตรงนี้มันจะช่วยทำให้คุณแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากๆและหากมีเรื่องต้องคิดต้องตัดสินใจต้องลงมือทำพวกนี้นะคะการมีข้อมูลที่มาประกอบการตัดสินใจเยอะๆจะช่วยทำให้คุณตัดสินใจได้ดีมากขึ้นนะคะ คนเกิดวันศุกร์ 1 2 3 7 1 1 5 2 เลข 6 5 9 การงานคนเกิดวันศุกร์นะคะ การงานวันนี้ถือว่างานดีงานราบรื่นนะคะอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณเหนื่อยมากขึ้นต้องเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อส่วนรวมนะคะเพื่อหน่วยงานเพื่อองค์กรนะคะแต่ใดๆก็ตามแต่คุณอาจจะมีเรื่องต้องตัดสินใจต้องเลือกนะคะงานที่รักแต่อาจจะผลตอบแทนในอนาคตน้อยหรืองานที่ได้ผลตอบแทนเยอะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ชอบสักเท่าไหร่แต่ว่าใดๆก็ตามแต่ไม่มีงานใดที่สร้างปัญหาให้คุณเลยคุณจะเลือกแบบไหนก็ได้นะคะถ้าเราไม่ได้เน้นเรื่องผลประโยชน์เราก็เลือกทำในสิ่งที่เรารักที่เราชอบทำแล้วมีความสุขแต่ถ้า ยังขาดเงินอยู่เล็กน้อยนะยังอยากจะรวยกว่านี้อยากจะได้เงินเยอะกว่านี้ก็เลือกอาจจะเลือกทำที่ วันนี้ไม่ได้มีความสุขมากแต่ว่ามันได้เงินเยอะก็โอเคนะคะนะส่วนเรื่องของการเงินดวงการเงินดีมากนะคะได้ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองนะคะในทุกอาชีพนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนทำธุรกิจคนค้าขายนะคะเรียกว่านับเงินกันไม่หวัดไม่ไหวนะคะดวงการเงินดีสุดๆในวันนี้นะคะเงินกองอยู่เต็มเลยนะคะ นะแล้วก็ดวงคุณเป็นดวงที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคอยให้การส่งเสริมสนับสนุนคอย support นะคะในเรื่องของการเงินการลงทุนพวกนี้เนาะ ความรักค่ะคนโสดนะคะอาจจะต้องพยายามที่จะทำตัวให้เด่นกว่านี้หน่อยนะคะจึงจะมีคนมองเห็นคุณจึงจะมีคนสนใจคุณแต่ใดๆก็ตามแต่ก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะคะบางทีภาระหน้าที่กับครอบครัวกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังเยอะอยู่ก็เลยทำให้เราให้ความสำคัญกับความรักยังไม่ได้100% นะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ต้องระวังเรื่องของบางทีประเด็นเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะประเด็นเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่นะคะปู่ย่าตายายของเราหรือของแฟนนะคะอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้กระทบกระทั่งกัน ได้บ้างเล็กน้อยนะคะแต่คือความรักมันยังโอเคอยู่แหละยังเป็นครอบครัวขาเตียงยังแข็งแรงแต่เพียงแต่ว่าการกระทบกระทั่งความใจร้อนวู่วามพวกนี้ต้องระวังด้วยนะคะ สุขภาพนะคะ ปฏิบัติตัวอย่างไรสุขภาพคุณจะเป็นแบบนั้นนะคะ อยากให้สุขภาพดีก็ต้องเริ่มลงมือในการดูแลตัวเองเนาะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรก็ตามแต่การวางแผนนะคะ หรือว่าการจัดการอะไรต่างๆนานาต้องมีคนช่วยนะคะ หลายหัวดีกว่าหัวเดียว การมีคนช่วยคิดช่วยทำนะคะนะช่วยวางแผนพวกนี้นะจะส่งผลดีมากกว่าที่จะคิดเองทำเองคนเดียวนะคะ คนเกิดวันเสาร์ 40 85 30 37 19 85 การงานคนเกิดวันเสาร์นะคะ วันนี้งานดีงานโดดเด่นนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ได้รับการยอมรับนะคะ คนรอบข้างยอมรับในฝีมือ ยอมรับในความเรียกว่าชื่นชมในความสำเร็จของคุณนะ รวมถึงวันนี้ฤกษ์ดีในการเปิดตัวกิจการใหม่ เปิดตัวสินค้าใหม่ ทำอะไรใหม่ๆ พวกนี้วันนี้ฤกษ์ดีสุดๆแล้วนะ ไม่ต้องไปหาฤกษ์ที่อื่นนะคะ ทำอะไรใหม่ๆเนี่ยลงมือได้เลยเนาะนะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือการดูแลภาพลักษณ์ตัวเอง การให้ความสำคัญกับการดูดีอะไรพวกนี้นะคะ มันจะเพิ่มความมั่นใจให้เราได้นะคะเรียกว่าดูดีไว้ก่อนนะคะนะแล้วก็ระวังในเรื่องของ การหลอกตัวเองนะคะ การมองสถานการณ์ที่มันดีเกินจริง ดีเกินที่เป็นอยู่อะไรแบบนี้แต่ว่าเราเองเราอาจจะหลอกตัวเองว่าอันนี้มันโอเคสุดๆและประมาณนี้อย่าหลอกตัวเองนะคะ มองสถานการณ์ตามความเป็นจริงเนาะ นะส่วนเรื่องของการเงินนะคะ การเงินมีใช้จ่ายตามสมควรนะคะ ไม่เดือดร้อนนะแล้วแต่ว่าความกระตือรือร้นในการหาเงินหาทองการอยากจะร่ำรวยอยากจะมีมากกว่านี้บางทีเราอาจจะขาดแรงจูงใจไปนิดนึงอาจจะรู้สึกว่าแค่มีใช้จ่ายก็พอแล้วนะคะนั้นแล้ววันนี้หากหมุนเงินไม่ทันมีปัญหาติดขัดนะคะ ขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้นะคะ ต้องใช้ประสบการณ์ของคุณที่ผ่านมาในการบริหารจัดการการเงินให้ดีนะคะ ความรักค่ะคนโสดนะคะก็ยังโสดนะคะยังเป็นคนโสดที่เหนื่อยที่ภาระเยอะอันนั้นก็ต้องทำอันนี้ก็ต้องจัดการนะคะไม่ได้มีเวลามากพอนะคะหรือแม้กระทั่งบางทีนะคุยกับใครอยู่บางทีวันนี้อาจจะไม่ได้คุยหรืออาจจะมีเหตุให้ต้องหยุดคุยอะไรประมาณนี้หยุดความสัมพันธ์ก็อาจจะต้อง ผ่านไปก่อนในเรื่องของความรักนะคะมันยังไม่ใช่วันนะคะส่วนคนที่มีแฟนมีคู่นะคะวันนี้อาจจะอะไรหยุดได้ก็หยุดกิจกรรมต่างๆที่ทำให้เราเหนื่อยเกินไปทำให้ล้าเกินไปจนบางที ทำให้แฟนไม่พอใจทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาอะไรที่ทำร้ายความสัมพันธ์ต้องหยุดอย่าไปทำนะคะ หรือบางทีมันแต่ละคู่ก็จะมีกฎจะมีข้อตกลงที่ตกลงร่วมกันพวกนี้อะไรที่มันผิดข้อตกลงเราก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ทำผิดเนี่ยโดนจับได้นะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้ระวังความใจดีเกินไปของเรานะคะ ใจดีเห็นใจคนอื่น จนบางทีลืมที่จะเห็นใจตัวเอง ช่วยคนอื่นก็ช่วยจนตัวเองเดือดร้อนประมาณนี้ต้องระวังนะคะ ดวงประจำวันพุธที่ 22 ตุลาคม 2568 ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ